วันนี้โรงเรียนมารีวิทยา เปิดไฟ Merry Christmas เป็นวันแรกมาดูกันซิสวยไหม Merry Christmas โรงเรียนมารีวิทยานะครับ มาดูแสงไฟสวยๆกันนะด้านหลังสถานีรถไฟนครราชสีมา Merry Christmas สวัสดีปีใหม่ Happy New Year โคราชน่าอยู่อีกแล้ว ชึบชึบสวย จุดเช็คอิน เดี๋ยวก็เด็กๆก็มาถ่ายกัน สุขสันต์วันปีใหม่ วันที่2 <laughs> วันนี้2 ธันวาคม